ประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ เงื่อนไข อัตรา และวิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งของพนักงานส่วนตำบล พุทธศักราช 2566 ซึ่งในข้อ 6 นั้นนะครับเขาได้กำหนดเงื่อนไข นะครับว่าพนักงานส่วนตำบลเนี่ยให้ได้รับเงินประจำตำแหน่งตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บ 3 พนักงานส่วนตำบลซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ได้รับเงินประจำตำแหน่ง และก็ปฏิบัติหน้าที่ หลักของตำแหน่งนั้นไม่เต็มเดือนใด ให้ได้รับเงินประจำตำแหน่งสำหรับเดือนนั้นตามสัดส่วนจำนวนวันที่ได้ดำรงตำแหน่ง และก็ปฏิบัติหน้าที่หลักของตำแหน่งดังกล่าว